ที่จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะหลังระดับน้ำนะคะที่สถานีวัดน้ำ M7 ในเขตอำเภอเมืองมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นจากน้ำที่ไหลมาจากหลากหลายพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำมูลค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะได้มีการลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำมูลล่าสุดข้อมูลจากสำนักงานชลประทานที่7ระบุว่าระดับน้ำที่สถานี M7 นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีล่าสุดอยู่ที่ระดับนะคะ 113.50 นะคะเมตรเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะเพิ่มขึ้นจากว่านนี้2เซนติเมตรอัตราการไหลอยู่ที่ 3,160 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสูงกว่าตลิ่งนะคะอยู่ที่1เมตร50เซนติเมตรส่งผลให้บางพื้นที่ลุ่มต่ำในริมฝั่งแม่น้ำมีน้ำเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนบางส่วนในขณะที่ทางจังหวัดก็ได้ประกาศให้ทุกหน่วยงานเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอวารินชำราบและอำเภอพิบูลมังสาหารซึ่งถือว่าเป็นจุดเสี่ยงต่อการหล่นตลิ่งนั่นเองค่ะส่วนทางด่านนายวุฒิชัยศรีทองผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่7เพิ่นได้บอกว่าในช่วงของ 2-3 มื้อที่ผ่านมาค่ะมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงส่งผลให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นแล้วจะไหลลงสู่แม่น้ำมูลร่วมกันที่สถานี M7 เหตุให้ปริมาณน้ำในสถานีเพิ่มขึ้นแต่จังไดก็ตามกับภาพรวมแม่น้ำมูลตอนบนตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษซึ่งปริมาณน้ำยังบ่หลายแห้งค่ะแต่ช่วงกลางน้ำและก็ท้ายน้ำมีปริมาณน้ำเป็นจำนวนหลายเนื่องจากความจุของลำน้ำมีจำนวนจำกัดซึ่งในส่วนของแม่น้ำชีเองตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิลงมาจนฮอดจังหวัดอุบลราชธานีช่วงนี้ปริมาณน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเขื่อนในแม่น้ำชีในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามเขื่อนวังย่างเขื่อนร้อยเอ็ดนะคะเริ่มปรับบานบางส่วนลงเพื่อเหตุการณ์นวงน้ำให้มีปริมาณน้ำที่น้อยลงรวมทั้งมีการวางแผนในการเก็บกักน้ำไว้ใส่ในช่วงของฤดูแล้งอีกทั้งยังเป็นการรักษาระดับน้ำให้อยู่ปริมาณที่สมดุลจังใดก็ตามค่ะก็ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำที่ได้รับผลกระทบอย่าตื่นตกใจไปค่ะเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นระบุว่าช่วงนี้จะบ่มีพายุเข้ามาในไทยแล้วพร้อมยืนยันค่ะว่าหากบ่มีฝนตกหนักเพิ่มเติมระดับน้ำนี่ก็จะค่อยๆลดลงและก็ทรงโตในช่วงของปลายสัปดาห์นี้มีเสียงส่วนหนึ่งนะคะจากทางท่านผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่7ไปฟังกันค่ะ
ก็อยากให้คลายความกังวลใจนิดนึงว่าช่วงนี้นะครับ
อะไรจะตัว
รีบเหรอ
ทางอุตุเองก็ยืนยันว่า
ไม่รู้สึกมันบูทไง
ไม่มีแนวโน้มจะเกิดพายุนะครับรวมถึงฝนก็จะลดลงนะครับอาจจะไม่เรียกว่าเกือบจะไม่มีแล้วเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่จะเริ่มต้นเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะครับความกดอากาศสูงจากประเทศจีนก็เริ่มแผ่ลงมานะครับก็จะทำให้มวลน้ำที่จะมาเติมเนี่ยเริ่มลดลงนะครับก็ ระดับน้ำในวันนี้ที่ M7 ก็คงไม่เพิ่มมากไปกว่านี้นะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยประมาณ 2 เซนนะครับ เนื่องจากว่ามวลน้ำที่ผมเรียนว่าจากทาง ลำสาขาของแม่น้ำมูลคือลำห้วยสำราญห้วยขยุงนะครับ ก็จะระบายลงมาภายใน 1 วันนี้นะครับ หลังจากนั้นระดับน้ำก็จะทรงตัวนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดลงครับ